สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูกิติกาอีกเช่นเดิมนะคะ เราพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ อ่านบทอ่านจากหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทยนะคะ ชุดภาษาเพื่อชีวิตนะคะ วรรณคดีลำนำค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในบทที่สองนะคะ บทที่สองมาเล่นกันใหม่นะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านบทอ่านเล่นนะคะ ที่มีชื่อว่ากุ๊กกุ๊กไก่นะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คุณครูจะชี้ลูกศรไปที่ ข้อความตัวหนังสือนะคะ ไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย อีกรอบพร้อมกันนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยนะคะ หลังจากเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆคัดลายมือนะคะ บทอ่านกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ ลงไปในสมุดภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ ผลงานของตัวเองนะคะ และส่งทางไลน์กลุ่มนะคะ ไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจและให้คะแนนนะคะ เราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ